ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสวัสดีค่ะทุกคน อาริสาค่ะ皆さんこんにちは อาริสาですทุกคนมีการบ้านที่ต้องทำทุกวันไหมคะ อาริสามีเยอะเลยค่ะ ส่วนตัวอาริสาทำการบ้านครบทั้งหมดค่ะ แต่เพื่อนบางคนไม่ค่อยจะทำกัน จนคุณครูต้องเตือนให้ทำการบ้านส่งทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ดีเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะ คลิปนี้เราจะเรียนเรื่องการขอให้คนอื่นทำอะไรบางอย่างกันค่ะ รูปไวยากรณ์คือ てください てください โดยเราจะใช้คู่กับคำกริยารูปเตนะคะ รูปเดียวกับที่เคยสอนในคลิปไวยากรณ์ てからค่ะ ถ้าลืมวิธีผันกริยาก็ดูได้ที่ชีตสอนของอดิสานะคะ ไวยากรณ์ てください ใช้ในการสั่งให้ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรให้อย่างสุภาพค่ะ สามารถใช้กับเพื่อนวัยเดียวกัน หรือคนที่อายุน้อยกว่าได้ แต่ไม่ควรใช้กับคนที่อายุมากกว่านะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น ashita shukudai wo dashite kudasai ashita shukudai wo dashite kudasai พรุ่งนี้ส่งการบ้านด้วยนะคะ ผันกริยาจาก dasu ที่แปลว่าส่ง ให้กลายเป็น dashite แล้วก็เติม kudasai ตามหลังก็จะได้รูปคำสั่งแล้วค่ะ เฟรนลี่โดนคุณครูเตือนแบบนี้ประจำเลย ทุกคนไม่ควรเอาอย่างนะคะ ตัวอย่างอีกประโยคนึง enpitsu to keshigomu wo kashite kudasai enpitsu to keshigomu wo kashite kudasai ขอยืมดินสอกับยางลบหน่อยค่ะ ใช้พูดกับเพื่อนได้นะคะ แต่ถ้าสนิทกันมากๆ ก็อาจจะพูดสั้นๆ เหลือแค่ enpitsu to keshigomu wo kashite enpitsu to keshigomu wo kashite แค่นี้ก็ได้ค่ะ เพียงแค่ผันกริยาให้เป็นรูปเต๊ะ เราก็สามารถสั่งคนอื่นได้แล้ว แต่กรณีที่อยากขอให้ผู้ใหญ่ทำอะไรให้ เราจะต้องใช้ไวยากรณ์อีกแบบค่ะ อดิสาขอเก็บไว้สอนในโอกาสหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีใช้ประโยค てください กันนะคะ今日の文法は試験に出ますから復習してくださいねไวยากรณ์วันนี้มีออกสอบ ทบทวนกันด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้อดิสาก็ขอลาไปก่อนค่ะそれでは。